วันนี้มีข้อคิดดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อใช้ฝึกปฏิบัติตน ในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข การฝึกอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรารู้สึกหดหู่ใจ นั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่กับอดีต เมื่อเรารู้สึกกังวลใจ นั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่กับอนาคต แต่หากเรารู้สึกดีและมีความสุข ก็แสดงว่าเรากำลังอยู่กับปัจจุบัน จงทำทีละอย่างให้สำเร็จไป ทีละอย่างนะคะ ทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา ข้อนี้เมื่อฝึกแล้วจะทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุข การเสียสละบางอย่างซึ่งไม่ได้ทำให้ตัวเองทุกข์มากนัก แต่ทำให้องค์กรและเพื่อน เกิดความสัมพันธไมตรีในหมู่เพื่อนฝูงนะคะ การเสียสละเพียงเล็กน้อย ไม่ได้ทำให้เราลำบากเลย ลองฝึกสองข้อนี้ดูก่อนนะคะ